ตอนนี้เขาโทรเข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่ ถ้าไม่ช่วยทำดีเลย
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ลุงป้ากำลังทานข้าวนะคะ
อันเขาจะมาขายปลาปลามันลง ตอนเริ่มมาขาย
มีหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากินข้าวกับคุณลุงคุณป้าด้วย
นิว อ้าวแดกข้าวเหรอคุณนึกว่าแดก
วันนี้เป็นแขก
เป็นแขกใช่ไหมอ๋อ
ขี้ตาไม่ลืมแล้วว่ากินข้าวฮะ
อ๋อ วันนี้เป็นแขก คิดว่าเป็นทะคนโอ้โหวันนี้เป็นแขก
ฮะ
แขกดอย
แขกดอย
ไปแล้วใครเอาไปวะเนี่ยรับลงเหรอ ตามืดมาเขากินเขา ตาบอด
เอาได้เหรอเนี่ยพี่
ก็เอาก็จริงทุกคนก็คนอื่นเขาเห็นลุงกินข้าวหมดมีไอ้เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยมันมองไม่เห็นก็ตามันบอด ก็ถือตัวเนาะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะลงมาได้เนี่ย กินก็ไม่อร่อยได้กินรอเนี่ย
พี่วัดเหรอ
เออ โอ้ย เนาะ
คุยกับใครอยู่หรือเปล่า
ค่อยก็จะ ค่อยก็ไม่กล้ากิน
วันนี้วันโกน
สวัสดียาย
เต็มที่เนี่ย
จะเข้า
สมร
นั่ง
มานะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ได้นี่ก็
เบียดพี่หนุ่มวัด
สวัสดีค่ะยาย
ไปจับ
โอ้โถ
ขอบคุณค่ะนะคะ
หมดนะ
แก
ขอบพระคุณ
ตูดใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเราอะนั่งกลางนี่ก็ได้
โอ้โหพี่เขาอะ
นี่ตั้งนี่สงสัยกินกะละแมยาสมอน
นั่งได้เยอะนะ
ฝั่งนู้นก็ได้นุ่น
สงสัยเราอิ่มก่อนที่แกจะลงมาหรือเปล่า
ป้าป้ากินยายดีใจนะ
ฮะ
ป้ากินยายดีใจ
ค่อยไม่เคยกินยาสมอนเขากินกะละแม
ป้ากินยาย
ป้ากินขนมที่ยายเอามา ยายดีใจ
เออพูดให้ถูกต้อง
กินกะละแม
คำพูดเนี่ยมันต้องไม่ถูกต้องนะป้าสมร
ชอบเว้นวรรคแปลก
คำฉันนะมันจะผิดพลาด
ๆก็ใครเว้นวรรคแปลกๆที่ลงสะดุ้งเลยแหละ
นี่แหละพอพออยู่กันนักกฎหมายเยอะจะเป็นอย่างนี้แหละ
ป้ากินยายดีใจมันเอาแล้ว
ป้านั่น
ป้าดาเหรอ
ป้าดา
พูดยังไม่จบไงคะ
คุณติ๊กกี้คุณสวัสดีค่ะพี่ใหม่
ป้าดาพูดนั้นเป็นวรรคอะไรนะ
เข้ามา เป็ดต้องดูวันเวลาเข้ามานะวันนี้วันโกน
วันนั้นเว้นวรรคอะไรอ่ะเว้นวรรคสิบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลืม
อืมสะดุ้งเลย
เป็นรักอะไรนะ พักใจเก็บมาจะไม่แกงทำไมหัวยาย
อ่านคอมเมนต์
กัดอย่าง พักใจก็มกปลาบ่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
พักใจก็งามงามนะงามบางไง
ด็อกกระเดอ นางมาร
เออหนานั่งมากแล้วเด้อป่ะทุกนี้
จอมปลอมเออผมจำได้
ออมอะไร
ด็อกกระเดอนางมารจอมปลอม
ใส่ผักไส้ใส่
พักใจ
ใส่ผักไส้
เนี่ยปลาเก็บมา
ที่โบที่เบ้ก็หาแนมหาแต่ผักไส้
อะไร
ยายจะเอานี่มาวางยายจะไปเอากล้อง
เลยนี่ โอ้ย
ไม่ด่าเก็บมาอยู่
เนาะ แล้วที่โบที่เบ้อยู่ที่ไหนผักใส่ผักใส่ยังวะ
เออ แต่ยังมาว่าผัวคอยเด้อเขาว่าได้ผู้เดียวเด้อ
เอาละครับเอาละครับวันนี้
เอาเสือ
วันนี้มีการ
ใครมาพูดเกี่ยวกับอะไรไอ้พลไอ้พลเนี่ย
เฮ้ย
หายเด้อ
ไม่อ่านไม่อ่าน
บ่มีกันเบาจริงๆเลย
กินผักไส้
กันจากหายเท่ากันเลยเบา ซื่อๆบ่มีคอมเมนต์มาเลยไอ้ที่เขาไม่มีคอมเมนต์เข้ามา
แหมมาดิ โอ้
ตั้งใจเบา สวัสดีค่ะ ไปหายได้ผู้เดียวเด้อจะมาหายผัวเขาแล้วไปหาย โอ้ขอยเป็นขั้นแขก คุณติ๊กกี้ขอบคุณค่ะรับสติ๊กเกอร์
ขอบคุณคุณติ๊กกี้นะครับก๋วยเตี๋ยวยี่สิบชามแล้วก็กาแฟยี่สิบแก้วนะครับขอบคุณนะครับ
อ้าวเหรอวันนี้เหรอ
ว้าว
น่าจะวานแล้ว
เมื่อวานนี่เหรอ ขอบคุณมากค่ะเสื้อคุณติ๊กกี้ถึงแล้วนะ
อ้าว ไอ้จิโกจิโกจิโกโดดมาที่นี่เว้ย
แต่ว่าคุณติ๊กกี้ ไอ้ชิดอะมันเอาเสื้อป้าไปใส่สองตัวนะเหลือไม่ป้าสองตัว
พี่โกเดินทางขึ้นเครื่องพรุ่งนี้
เอาเหรอ
บ่ายสาม
อ่ะยังไม่ขึ้นเหรออ๋อยี่สิบ
อ๋อ
พรุ่งนี้บ่ายสอง
สอง
ไปที่สอง
เดี๋ยวมีเซอร์เดี๋ยวมีเซอร์
เอามาแปลใส่นี่ก็ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ให้
เมื่อไรบอก
ให้
เดี๋ยวแบบ
มาแล้ว
เมื่อไรบอก เป็นไรสุดบอก
ไม่ได้ให้ให้เขาเดินหน่อยนะมี
ลุงไม่กินเนื้อมันมีเนื้ออยู่
จะหลากหน่อยนะมีที่ดู
เรื่องโปรโมชั่นนะคะทุกคนมอบแรงไฟนะคะทุกคน จำได้แต่ มันมีหลายอันอยู่ ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งกันแดดหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะทุกคน โกโก้สามกล่องเก้าร้อย กาแฟนะคะสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบค่ะทุกคน
ทำอะไรอยู่
ที่เราไม่ถามน่ะ
เขารอกินข้าวนี่
นั่งทำสมาธิอยู่ คน
มามาเข้ามาด้วย
คนหนุ่มไฟแรง
ถ้าจะกินไม่อร่อยนี่ก็กินกุ๊กกักกลัวแบบ
กลัวหมด
กลัวไม่หลักไม่ยั้งมืออืม
มาทีหลังไม่อิ่ม
ทำไมต้อง
เมื่อวานตัดสี่ขามาลุงอ๋อ
วันนี้ใครไม่กินข้าวกับค่อยนะ
ไม่ไม่
ไม่มีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
อืม
ขนาดกินข้าวทุกวันทุกวันยังไม่เคยถูกเลย กินข้าวสมือน้ำสมือนี่ยังไม่เคยถูกเลย
ใครอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมากินข้าวค่อยเด้อวันนี้เด้อ จ้า
คดีไปถึงไหนแล้วครับบริฐานน่ารักมากเลย อยู่ในช่วงชั้นอุทธรณ์ค่ะ ป้าก็ตอบน่ารักนะถามมาน่ารัก
อืม
ตอนครับ
ป้าเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว ส่วนใครใครพูดเรื่องสัตว์สี่ขาอะไรพวกนี้เมื่อกี้น่ะก็จะบอกว่าป้าเป็นคนรักสัตว์ค่ะทุกคนอะไรก็ตามสบายนะคะ
อิสระ
ขอแก้ข่าวนะครับ พอดีป้าแตนบอกว่า หมากินกระดูกไก่แล้ว
อืม
ท้องเสีย
ลุงช่างนั่งดูโทรศัพท์ไม่ใช่นะครับน้ำมนต์ใส่ร้ายพ่อ
อ่าน้ำมนต์มันบอกเนาะพ่อนั่งดูเฉยๆแล้วแม่ทำอะไรลูก้ดูโทรศัพท์
โอ ยพ่อ พ่อบอกน้ำมนต์นำมาให้หมากินไก่อะลูกกระดูกนะมันปักท้องมัน ลูกตกใจอะทำอะไรไม่ถูกอะไม่กล้าเก็บน้ำมนต์อะ
น้ำมนต์เก็บแต่น้ำมนต์บอกว่าตรงมันมันเข้า
ไอ้เลโก้งับเข้าไปแล้วน้ำมนต์มันง้างปากมัน
อย่ามาเถียงอย่ามาเถียงลูกพูดถูกต้อง
นี่ค่อยก็เลยเก็บพวกตัวกระดูกที่ลูกกินน่ะเก็บใส่จานแล้วเอาขึ้นมาที่สูง
อย่า อย่า อย่าเถียงเมียครับ
เมียไปอยู่ในเหตุการณ์แล้ว
เถียงลูกด้วยก็ต้องเชื่อก็ต้องเชื่อลูกนะต้องเชื่อเด็ก
อืม
เชื่อเด็ก
ก็เลยถามน้ำมนต์ว่าหนูเปิดตู้เย็นยังไงลูก
อย่าเถียงลูก
จ้า จบข่าว เอ้า
ดูป้ากับลุงกินข้าวนะคะ
ทำอะไรอยู่ไม่รอแล้วเว้ย
เอฟ ซี
ใบมะตูมสด อ๋อกินหมดเลยโอ้มีอะไรบ้างที่ผมกินยกเว้นเรื่องสี
เดี๋ยวเรียกมาให้เอามา
ดอกลีนเหรอไม่เอาหรอก อืมเห็นไหมตะกี้บอกว่าอย่าเถียงเมียอย่าเถียงเมียเนี่ย
เลี้ยงเมีย ใช่
รักเมียต้องเชื่อเมียเพราะว่าเมียไม่เชื่อใคร
พ่อพ่อข้ามบอกนี่พ่อพ่อพ่อไปขานฟังเลย ไม่เคยเสียเมียจ้าเสือ
อะไรไม่เชื่อ
เดี๋ยวพี่ชัยไม่กินข้าวกินปลาแต่ต้องเฮ็ดงาน
แกบอกกินแล้วแกบอกกิน
โคตรโคตรจะกินตอนไหน
กินมังกันมานี่ เรากินมังกันเอิญมากินเข่านี่เหรอ
กินตอนตอนที่ลุงจะจะขึ้นรถนะ
กี้แล้วก็หิว เหรอ น้ำไหนเมียสิ
ลุงขึ้นรถไปเพิ่นก็เลยกิน
ล่ำแล้วเนาะหิวเข่าดิ
หาล่ำ
เอ้ยพอกันบอกมากินข้าวพี่ใจอิ่มแล้วลุง อิ่มเมียแล้ว
เห็นไหมไม่ค่อยอิ่ม
อิ่มหน้าเมียแล้วอิ่มแล้ว
ลุงป้ากินข้าวคุยกันน่ารัก
ต่อไปน้องมนต์ไม่ต้องไปไหนนะ นั่งเฝ้าเลยเขาอิ่มทั้งวัน
เหนื่อยจะรอแล้วมาจอดรถก็สิบนาทีแล้ว
อ่าเร็วๆเนี่ยจะจะจะเคลียร์กันอยู่ไม่เคลียร์รอพยาน
จอดไม่ยังแล้ว
ไม่จะลงห้าวนะ
อยู่เนี่ย โอ้ย
พอดีคุณ ลงแล้ว
ผมเลย
น้องไม่ผม
ผมต่อเลยพรุ่งนี้ลงไม่ได้ก็ผมนี่เลย
ผมยกแล้วเหรอ
แต่ให้
พี่
กากากา
พี่มาช่วยยกเลยนะ
อันนั้นเป็นมึงไม่ใช่โกร
เป็นหน้าที่ของพี่เน่งไม่ใช่หน้าที่ของผม
จะบอกให้นะการทำงานเนี่ยมันสนุกแล้วเขาทำงานโซเชียลกันเยอะเดี๋ยวนี้ กากาหัดไปดูบ้างนะเออ
เราจะช่วยโปรหม้อไฟด้วย
เออถ้าเป็นมึงไม่กล้าถ้าเป็นเราอ่ะเราทำมาหากิน
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ตายไปนอน